กับพี่เบล
พี่เบลไปไหน
พี่เบลบอกว่าพาคิตตี้ไปทะเลเวลาคิตตี้เป็นสาว
จ้ะพี่เบลเข้าไปกับแฟนเขานู่น
แฟนอะไร มีแฟนสองคนเหรอ
สองคนไหน
ก็สี่คนห้าคนไงคิตตี้โตเท่านี้เอง
เหรอ พี่เบลเขามีเพื่อนมาหาทุกวัน
โตเท่า เหมยเพื่อนอะไร เพื่อนผู้ชายจะไม่ฆ่าเขาเหรอ
ฆ่าได้ไงเขาเป็นเพื่อนกันเขามีแต่รักกัน
รักกันยังไง มีแต่ผู้หญิงจะตบหน้าเขาเลย
อืม
มีแต่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ รักกันทำไม พี่เบลมีแฟน คิตตี้ก็ไปหาแฟนใหม่นั่นแหละ
อ้าวคิตตี้จะมีแฟนด้วยเหรอ
เออ
แฟนคิตตี้ชื่ออะไร
ชื่อว่า เนน
ฮะ
เนน
เนน
เออ เนน
เนนไหนอะ
ก็เนนอยู่ที่บ้านคนสวยคิตตี้ไปหาเนนมันรัก คิตตี้มาก เห็นไข่นกด้วยนะ
<laughs>
แล้วมันเห็นไข่นกด้วยคิตตี้แปลกแล้วคิตตี้ก็วิ่งหนีแล้วก็เลยล้างมือ
เนนใดล่ะแม่ แฟนคิตตี้เนนไหนอยู่ที่ไหนอยู่บ้านไหนแฟน
อยู่บ้านข้างๆน้องปีม
อ้าวเหรอ
หนึ่งประมาณเมตรหนึ่ง
เขาตัวสูงกว่าคิตตี้ไหม
ไม่แต่เขาตัวเล็ก
อ้าวตัวเล็กกว่าเป็นแฟนได้ไง
นี่ไงตัวสูงเท่านี้ ไม่ตัวสูงเท่านี้อ่ะ
เอาเหรอ เอาเขียนเร็วๆเร็วๆมันใกล้เสร็จแล้วเหลือสองแถวแล้ว คิตตี้มีแฟนแล้วนี่ พี่เบลจะไม่อิจฉาเหรอทีนี้
ไม่อิจฉาหรอก ถ้าเนนโตขึ้นเยอะคิตตี้และคิตตี้โตขึ้นเหมือนเนนใช่ไหมนะเขาก็จะแต่งงานกันดีนะ
อืม เหรอ <laughs>
เดี๋ยวถ้าคิด
แม่ แม่แอนรู้หรือยังว่ามีแฟน
ใช่
ฮะ
ถ้าแม่เอ็นรู้คิตตี้ก็ถ่ายกล้องเอ็กซ์ว้าวสาวลิง
เออนั่นแหละเขียนอย่างนั้นแหละ ตัวอะไรเนี่ยชอกระเชอคู่กัน
ชอบไปเจอคู่กันใช่
อ่านั่นแหละเขียนเร็ว
ไม่ใช่มาก ว้าย หางขาดแหละ
การบ้านนี้ใครเอามาให้
คุณครู
คุณครูอะไร
ก็คุณครูใหม่ไง
ครูชื่ออะไรอ่ะ
ครูชื่ออะไรก็ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้จักชื่อครูได้ยังไงเป็นนักเรียน
เดี๋ยว คิตตี้เป็นนักการ คิตตี้ชื่อน้อยนีนแล้วนะ
ใครบอก ใครให้น้อยนิน
ก็
ถามยายบอยายบอไม่ได้ให้
ยายบอก อันนี้เหมียวต่อนะคะอันนี้เหมียวต่อนะคะอันนี้เหมียวต่อนะคะ
ถามยายบอได้ยายบอให้เป็นอะไร
ยายบัวให้เป็นน้อยนี่ยายบัวป้าไปแล้ว แบบ คิตตี้49 บาท
หลานยายบอมีแฟนแล้ววันนี้
ยายบัวจะเครียดไหมก่อนนอนอ่ะ
หืม
คิตตี้ไปนอนกับเฟน เวลาเนนมา
<laughs>
เนนเวลาเนนตัวเท่านี้เอง
อ้าวแล้วยายบอจะนอนกับใครถ้าคิตตี้ไปนอนกับนีน
ไม่นอนหรอกจะนอนกับยายบัวทั้งเดือน
เหรออ๋อไม่ไปนอนกับนีนใช่ไหม
คิตตี้ไปแต่งงานกันไม่รู้เหรอ
เอาเขียนเร็วๆมันใกล้เสร็จแล้วอย่าอันนี้ดิ
จะถ่ายกล้องไปให้ใครอ่ะ ถ่ายกล้องไปให้คุณครูเหรอ
ให้คุณครูดูไงว่าทำการบ้านมีนักเรียนทำการบ้านเก่งเขียนเร็ว พ่อต๋องก็ถ่ายไปให้ครูดูครูจะได้เออคิตตี้ทำการบ้านนะเนี่ย
มีเล็กจัง เท่านี้ไม่เสีย เท่านี้
ชอกระเชอคู่กัน ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะได้เขียนชื่อแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองก็เสร็จ วันนี้อากาศดีไหมคิตตี้
อากาศดี
ลบออกเลยเขียนทำไมอย่างนั้น
อ่ะ ที่สามีอ่ะ
นั่นแหละเอานั้นแหละลบ
มันแข็ง
เขียนตัวใหม่ก่อน เดี๋ยวค่อยลบ
มันแข็งอ่ะพ่อต๋องมันไม่เหนื่อย
เขียนตัวนั้น
ก็ดีสิ โอ้มันจะขาด
จับไว้ บอกให้เขียนทีเดียวว่าอย่าย้ำ เออ แค่นั้นแหละพอ เขียนตัวใหม่
ถ้าเขียนชื่อเสร็จแล้วครูจะหัวเราะไหมอ่ะ
หืม
หัวเราะไหมคุณครู
ครูจะหัวเราะทำไม ครูเขาก็ชมดิ โอ้โห คิตตี้ขยันทำการบ้าน คิตตี้จะเป็นน้อยนิลหรือเป็นโพชัยเลิศดีนะ
โพชัยเลิศก็ได้
เหรอ เออ เอาโพชัยเลิศนั่นแหละ น้อยนิลตาเสริฐไม่ให้หรอก ฮะ หวงอะไร หวงน้อยนิลเหรอ ตาเสริฐหวงน้อยนิลเหรอ เหรอ คิตตี้ก็เลยไม่เอาน้อยนิลแล้ว เอาแต่โพชัยเลิศอย่างเดียว เหรอ แล้วยายบ่อเป็นอะไรอะ น้อยนิลเหรอ
เอาตาเสริฐทีที่เมื่อกี้
เหรอ อ๋อ เอาเขียนเร็วๆ เหลือแค่สองตัวเอง แล้วก็จะได้เขียนชื่อ เด็กหญิงคิริยา คิริยา โพชัยเลิศ
ถ้ามันเป็นดอผู้หญิงอะ
ยังไม่ถึงยอผู้หญิง อันนี้ชอกระเชอคู่กัน
ถ้าครูส่งการบ้านมาให้ใหม่อ่ะ เว้ย ออกนอกกรอบแล้ว เอ้ย อย่าไปย่ำมันได้ไหม
ไม่ต้องย้ำ เขียนตัวใหม่ไปเลย ไม่ต้องย่ำ ย่ำเดี๋ยวมันดำมันขาด ชอกระเชอคู่กัน เสร็จแล้ว
เขียนชื่อ